สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอทิตาสุวรรณชาติค่ะ ชื่อเล่นชื่อขมิ้นนะคะ ปัจจุบันทำงานเป็นเจ้าหน้าที่สหกรณ์ออมทรัพย์กองบัญชาการกองทัพอากาศค่ะ ก็เป็นน้องสาวคนเล็กเลย คือตั้งแต่เล็กจนโตแล้วเนี่ย ก็คือเหมือนเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อน แล้วก็เอาแต่ใจ ขี้เหวี่ยง ขี้วีน แล้วก็นอกจากนั้นยิ่งขี้บ่นอีกต่างหากนะคะ พอเราเข้าสังคมเนี่ย มันเลยกลายเป็นว่าเรามีปัญหากับการอยู่ร่วมกับคนอื่น เป็นคนที่ไม่ค่อยยอมฟังความคิดเห็นของคนอื่นเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นคนที่เหมือนพอเรามีความคิดอย่างหนึ่ง มีข้อมูลอย่างหนึ่ง เราคิดว่าเราคิดมาดีแล้ว เราคิดว่าเราสังเขปมาดีแล้ว แต่พอคนอื่นที่เขาเสนออีกแนวทางหนึ่งอย่างเงี้ย ก็เราก็มีความรู้สึกว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้น ทำไมต้องเป็นอย่างนี้ จนกลายเป็นว่าเราไม่ยอมรับความคิดเห็นของเขา แล้วก็พยายามไปควบคุม แล้วก็พยายามให้เขามาคิดเห็นเหมือนกับเราด้วยซ้ำ ตอนนั้นเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบศึกษาเรื่องราว แล้วก็แก่นแท้มากมายนะคะ เกี่ยวกับพวกปรัชญาว่าเราเกิดมาทำไม ความหมายชีวิตคืออะไร แล้วก็พอวันหนึ่งนะคะ ก็มีเพื่อนมาแนะนำว่าให้ให้เราอะลองไปที่ชมรมคริสเตียนค่ะ ตอนนั้นนี่บอกตรงๆนะคะว่าตั้งใจจะมาจับผิด ตั้งใจจะมาจับผิดว่า เฮ้ย พระเจ้าคืออะไร ทำไม แล้ว เฮ้ย คริสเตียนงมงายอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นน่ะมีคำถามเชิงลบกับคริสเตียนด้วยซ้ำ แต่พอเราได้ลองเข้าไปสัมผัสแล้วเนี่ย ปรากฏว่ากลับมีความรู้สึกสงสัยเพิ่มขึ้นมาอีก สองสามคำ ก็คือพระเยซูคือใคร พระเจ้าคือใคร แล้วที่ว่ารับรองชีวิตเราหลังจากความตายอ่ะคืออะไร คือตรงนี้นั่นแหละที่ทำให้ข้าพเจ้ารู้สึกว่า มันคือสิ่งที่ข้าพเจ้าต้องตามหาคำตอบให้เจอ ผนวกกับความรู้เดิมที่เราแบบคือพยายามศึกษาหาข้อมูลแต่เดิมนะ ปกติข้าพเจ้าเป็นคนหยิ่งแล้วก็ไม่ค่อยรับข้อมูลใหม่อยู่แล้วเนี่ย แต่พระเจ้าเป็นคนนั้นที่แบบมาเปิดความคิดกับเรา ทำให้เราค้นพบว่าเนี่ยแหละคำตอบที่เราหามาทั้งชีวิต ถ้าหากว่าจะเปรียบเหมือนภาพหนึ่งภาพนะคะ ที่ข้าพเจ้าต่อจิ๊กซอว์อยู่เนี่ย พระเจ้าคือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่ข้าพเจ้าได้ตามหา และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงชีวิตของข้าพเจ้าค่ะ ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยสิ่งแรกเลยนะคะ ที่ข้าพเจ้าได้เริ่มการเปลี่ยนแปลงก็คือนิสัยของข้าพเจ้าเอง ที่ว่าแบบเป็นคนขี้บ่นขี้เวียนแล้วก็ขี้เหวี่ยงต่างๆเนี่ยนะคะ ก็เริ่มลดน้อยลงน้อยลงน้อยลง เพราะว่าพระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงในชีวิตเรา พระเจ้าได้เข้ามาสัมผัสในหัวใจของเราจนเรารับรู้ได้ว่าเนี่ยคือความรักเนี่ยคือความหมายของการเกิดมาของชีวิตเนี่ยคือความหมายของการที่เราได้มาค้นพบพระเจ้าและมันคือคำตอบของคำถามอีกในอีกหลายๆอย่างในชีวิตนอกจากนั้นนะคะเราก็ได้รับการอวยพรมากมายอีกหลายอย่างตามมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนเรื่องการงานหรือว่าความลำบากหรือแม้กระทั่งสภาพคล่องทางการเงินของเราพระเจ้าก็ตอบเราพระเจ้าก็ดูแลเราคือนอกจากจะเปลี่ยนแปลงนิสัยแล้วในพระพรด้านอื่นๆในชีวิตของเราเนี่ยพระเจ้าก็ยังดูแลเราด้วยเช่นกัน สดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งถึงสองกล่าวไว้ว่าข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขาความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากไหนความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ค่ะ จำไว้นะคะพระเจ้ายิ่งใหญ่แค่ไหนผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกคุณไว้ใจได้ค่ะและสำหรับพี่น้องท่านใดนะคะที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าแต่สนใจในเรื่องราวของพระเยซู ลองเปิดใจดูสิคะ ลองให้พระเจ้าเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณแล้วคุณจะรู้ว่าเวลาที่คุณใช้ไปนั้นไม่สูญเปล่าค่ะ ก็สุดท้ายนี้ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ